ผมว่าผมนาย Shorty Bluejova กับ Sword of Convallaria เกมมือถือแนว Tactical RPG กราฟิกสไตล์พิกเซลโคตรน่าเล่นเลยครับ ส่วนวิธีเล่นก็ไม่ซับซ้อนครับ คือแนว Tactics เลยนะครับ อาจจะต้องดูนิดนึงว่าใครเดินได้ระยะเท่าไหร่ระยะโจมตีและ skill เป็นอย่างไร แล้วเกมเนี่ยตัวละครเราสามารถเลือกอัพ skill ได้ด้วยนะว่าจะไปทางไหนสายไหน และยังสามารถใช้เครื่องทุ่นแรงได้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการยิงถังระเบิด หรือว่าการผลักก้อนหินไปทับศัตรู เอาล่ะเดี๋ยวเราเริ่มรีวิวเลยกันแล้วกันนะครับผมการต่อสู้เนี่ยจะอยู่ด้านขวาล่างนะครับมันจะมี3โหมดด้วยกันในช่วงแรกนะครับเอาที่เปิดก่อนเลยคืออันนี้ครับมันจะเป็นอารมณ์ประมาณแบบในเรื่องช่วงต้นเกมอะครับจะมี dungeon ให้เราลุยๆเก็บ3ดาวไปเรื่อยๆ เดี๋ยวยกตัวอย่างให้ดูสักด่านหนึ่งในโหมดเนื้อเรื่องกันแล้วกันนะครับผมก็ในด่านนี้เนี่ยผมสามารถลงได้4คนครับการจะเอาใครเข้าใครออกก็ลากได้เลยง่ายๆแค่นี้แหละนะครับลากขึ้นลากลงได้เลยเดี๋ยวผมเอานักธนูไปสักคนแล้วกันมีพระด้วยมีสายแท้ง1 DPS 1ส่วนการแพ้ทางชนะทางนะครับจะแปลกกว่าเกมอื่นเล็กน้อยครับผมคือ3ธาตุพื้นฐานเหมือนเดิมคือแดงชนะเขียวเขียวชนะฟ้าฟ้าชนะแดงแต่ว่าถ้าแสงชนะธาตุมืดฝ่ายเดียวแฮะธาตุมืดเหมือนจะไม่ชนะใครเลยอะ โอเคไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราลองเล่นดูเลยว่าเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่านะครับผมอันนี้เป็นเนื้อเรื่องนะฮะถ้าเกิดใครขี้เกียจอ่านด้านขวาล่างได้เลยมีคำสั่ง skip ให้นะครับผม แล้วก็เรื่องของความเร็วนะฮะมีการเร่งความเร็วด้านซ้ายบนด้วยนะครับแล้วก็มี
次は私の番。
auto ด้วยนะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะเล่นเองให้ดูก่อนนะครับเกมประเภทนี้เล่นเองไว้ก่อนจะดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมเดินมาทางนี้แล้วกันเนื่องจากเจ๊คนนี้เนี่ยเขามี skill ผลักนะครับเดี๋ยวผมจะผลักถังระเบิดเนี่ยให้กระเด็นมาโดนศัตรูด้านล่างครับไป
怒ったよ。
โอเคโดนตัวเดียวเองรู้สึกไม่ค่อยคุ้มยังไงก็ไม่รู้ แล้วเกมเนี่ยเวลาที่ศัตรูเขาเดินแล้วโจมตีไม่ได้นะเขาจะเดินพร้อมกันหมดเลยอันนี้โคตรดีเลยถ้าเป็นเกมอื่นเขาจะค่อยๆเดินทีละตัวใช่ไหมโอเคแล้วเมื่อกี้ไอเนี่ยมันเดินเข้าอาณาเขตของคนเนี้ยเขาตีได้เลยนะครับงั้นเดี๋ยวผมตีใครก่อนดีตีคนนี้ละกันเพราะว่าคนนี้เขาเป็นสายธาตุลมหรือว่าธาตุไม้นั่นเองครับแพ้ธาตุไฟเต็มๆเรียบร้อย โอเคนักธนูครับก็ยิงจากระยะไกลไม่มีปัญหาครับยิงธรรมดาไปก่อน แล้วก็พระครับโจมตีได้ด้วยนะครับไม่ได้ฮิวอย่างเดียวแต่ว่าไปยืนตรงนี้อาจจะอันตรายได้โยกก่อนโยกก่อนมาตรงนี้ก่อนแล้วค่อยตี โอเคครับไม่ตายไม่เป็นไรครับเพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งก็ถึกเหมือนกันครับผม
次は私の番。
ส่วนเจ๊คนนี้มายืนตรงนี้รอแล้วกัน standby ไว้
いいですよ。
บอสขยับยังบอสยังไม่ขยับไม่เป็นไร โอ้โหไอคนนี้น่าจะเป็นพาลาดินครับเอาคอนทุบแล้วเหมือนมันจะฮิวด้วยเนาะนี่ไงจริงด้วย เฮ้อโอ้ยโดนสับไปไม่เป็นไรครับพี่คนนี้เขาสวนได้เอายังไงต่อดีเอาต้องเอาคนนี้ให้ตายก่อนเนี่ยเพราะคนนี้มันโหดสุดแล้วไป เรียบร้อยครับ แล้วก็นักธนูหลอยไป ยิงไปเลย ทีเดียวใช้ได้อันนี้ยิงไปเลยดีไหมเพราะว่าเจคนนี้เดี๋ยวฮิวทีหลังก็ได้เดี๋ยวฮิวทีหลังไป ยิงไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่เลยอันนี้น่าจะกันเวทเยอะ
私に任せて。
เดินมาตรงนี้เอ้ยไม่เอาไม่เอาตีข้างหลังดีกว่าได้โบนัสโจมตีด้วย ไป back attack ครับผมเรียบร้อยคราวนี้เราล่อให้บอสมันเดินมา
俺が撃退してやる。
แต่ว่าเราจะโจมตีมันยังไงวะเนี่ยเพราะว่า คือต้องล่อให้มันเดินมาอีกช่องหนึ่งก่อนไม่งั้นเดี๋ยวเราจะโจมตีขนาบมันไม่ได้ส่วนอันนี้ก็ โจมตีศัตรูที่อยู่บริเวณนี้นะฮะลองดูเลยแล้วกันไป ไม่เข้าครับเพราะว่ามันมีเกราะครับแล้วก็เดี๋ยวอันนี้ใช้ skill ไปเลยแล้วกันเดี๋ยวมันมี cooldown ไงใช้ไปก่อนใช้ไปก่อนโอเค ยิงไป ไม่เข้าครับอันนี้ก็ยิงไป เดี๋ยวลากมาให้โดนถังระเบิดเลยปะล่ะแต่ผมว่าน่าจะเสียหลาย turn อยู่
私に任せて。
อันนี้เดินมาตรงนี้ก่อนแล้วกัน เฮ้ยกดผิด ว่าจะให้เดินหยุดไม่งั้นคนอื่นเดินข้ามมาไม่ได้เลยคนที่ข้ามมาได้เนี่ยจะเป็นพวกโจรไงโจรมันจะกระโดดข้ามได้เฮียคนนี้เลยทำอะไรไม่ได้เลยเศร้าเลยถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ทำยังไงดูด้านซ้ายบนครับมีรูปนาฬิกาสายอยู่เราสามารถที่จะย้อนเวลาได้นะครับก็เลือกได้เลยว่าจะย้อนไปล่าสุดเท่าไหร่อะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับแต่ว่ามันย้อนได้แค่3ครั้งเท่านั้นนะครับคราวนี้ก็เลือกใหม่ให้ดีๆนะครับผมกดค้างไว้แล้วก็มาปล่อยดีกว่าปลอดภัยกว่าครับ
まだ
standby ไว้เลย
いいですよ。
เดี๋ยวผมว่าจะผลักบอสให้มันโดนถังเปลี่ยนใจแล้ว เฮียคนนี้ก็สวนไปรัวๆตีธรรมดาแรงกว่าไหมเดี๋ยวลองดูดิตีธรรมดาไปดิ รู้สึกว่าจะแรงกว่านะเพราะว่า skill เขามันโดนหลายเป้าหมายไงส่วนเฮียคนนี้ก็ใช้ skill ต่อได้เพราะว่าช่วงแรกๆไม่ได้ใช้ skill เลยไงมันก็เลยเก็บมานะครับส่วนพระก็เดี๋ยว heal ก่อนกันแล้วกันครับคือจะบอกว่าคนนี้เขากึ่งพระครับคือจะโจมตีใส่ศัตรูแล้วค่อย heal ให้เราครับไม่ได้ heal ให้เราแบบ pure ๆเลยเพราะนั้นเขาจะ heal เบาหน่อยโอเคถึงเจ๊คนนี้แหละเดี๋ยวลองผลักศัตรูไปดูนะครับไม่รู้ว่ามันจะไปได้หรือเปล่าไปได้อยู่นะ แต่ว่ามันเดินมาไงเวรกรรมอาจจะต้องรอ turn หน้ารอ turn หน้าต้องผลักไปใหม่ อันนี้ก็ ผลักไม่ได้แล้วไงเพราะว่าถ้าเกิดมาอยู่ช่องนี้เดี๋ยวเจ๊คนนี้เดินมาผลักไม่ได้งั้นก็ใช้ skill ไปเลยแล้วกันโดนปะ โดนอยู่นะโดนอยู่นะโอเคไปกวาด นักธนูรอยิงดีกว่ารอยิงไม่ได้มันรอไม่ได้ครับมันข้าม turn แล้วข้าม turn ไปเลยยิงไปเลย curve shot โอเค เอาล่ะพระคนนี้เหมือนเดิมครับ ยืนตรงเมื่อกี้แหละดีแล้วเพราะว่าถ้าเกิดเขาขยับเนี่ยไอ้นี่มันอาจจะเดินไปแล้วมันจะผิดกระบวนท่าได้ฟ้าผ่าไปเหมือนเดิม Light of Judgment ครับ heal โอเค turn ที่6ครับอด3ดาวแน่เลยเพราะว่าด่านเนี้ยเขาให้เล่น5
私に任せて。
turn โอเคจริงด้วยครับ เรียบร้อย
もっと頑張らなくちゃ。
เอาเดี๋ยวนะ ยังไม่ทันได้ผลักเลยครับบอสตายซะก่อนครับแหมน่าเสียดายครับน่าจะจบได้ใน5 turn ส่วนอันที่2ที่จะเปิดคือ Spiral of Destiny นะครับมันเอาไว้เล่นควบคู่กันไงในกรณีที่เราแบบลง dungeon เนี่ยไม่ไหวแล้วแล้วก็มาเข้าร่วมกิจกรรมนี้แทนในกิจกรรมเนี่ยเขาจะให้อิสระเราในการเลือก quest นะครับแล้วก็มีการเดินเล่นในเมืองด้วยนะนี่เห็นไหมจะไปตีบวกทานอาหารอะไรเงี้ยนะครับเอาทหารไปฝึกก็มีค่อนข้างหลากหลายแล้วเราควรทำอะไรก่อนใช่ไหมอ่ะให้ดูด้านขวาล่างเลยก็ได้อันเนี้ยมันจะเป็นเหมือนกับ quest แนะนำว่าเราควรไปทำอะไรก่อนเช่นมีคนที่เราสามารถไปพูดคุยได้อ่ะกดปุ๊บเขาก็จะ warp มาคุยให้เลยอะไรแบบนี้หลังจากคุยเสร็จอะไรเสร็จเนี่ยเขาจะให้เราไปทำการต่อสู้หรือว่าทำ quest นั่นเองครับ สำหรับการต่อสู้เนี่ยมันจะมี 2 อันด้วยกันนะครับ อันแรกเป็น Event Battle นะครับ อันนี้แนะนำว่าให้เข้าร่วมเลยนะครับ ถ้ามันขึ้นมานะ ส่วนถ้าเกิดมันไม่ขึ้นมาเนี่ยมันก็จะมีพวก quest ทั่วไปนะครับ เขาก็จะมีบอกเลยว่า quest นี้ยากง่ายนะครับ ใช้เวลาในการทำกี่สัปดาห์นะครับ สัปดาห์ที่เหลืออยู่ก็ดูด้านซ้ายบนได้เนาะ อันนี้ผมเหลืออีก7 week นั้นก็ต้องคิดดีๆก่อนที่จะลงไปต่อสู้นะครับ แล้วก็มีอีกอันนึงเลยคือการส่งคนไปหาของนะครับ ซึ่งอันเนี้ยจะใช้ระยะเวลา 2 สัปดาห์ ก่อนหน้านี้ผมมีการส่งคนเนี้ยไปหาของเรียบร้อยแล้วเขากลับมาแล้วนะ แล้วเขาก็ไปต่อเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากจะ cancel เปลี่ยนคนอื่นไปอะไรเงี้ยก็เอากลับมาได้ คือคนที่ส่งไปหาของเนี่ยเราเอาไปต่อสู้ไม่ได้นะครับ และเขาจะได้รับ EXP ด้วยจากการที่เขากลับมาจากการส่งของ ส่วนอีกอันนึงเป็น faction ครับ เอาไว้ดูว่าตอนนี้เนี่ยแต่ละประเทศเนี่ยเขามีสถานะอะไรยังไงบ้างครับ ไว้ดูข้อมูลประกอบการตัดสินใจเฉยๆครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่าง Event Battle ของด่านนี้กันบ้างดีกว่านะครับผม อ่ะ งั้นเดี๋ยวผมเดินมาตรงนี้แล้วกันนะครับ คือต้องการปกป้องชาวบ้านด้วยไง มันมีชาวบ้านอยู่ด้วยนะฮะ
いいですよ。
โอเค turn ต่อไป โอ้โห เจอน้องหมามา บอกเลยว่าเจ็บหนักแน่นอนครับแบบนี้ โอเค นี้เป็นสายแทงไม่มีปัญหา โอ้โห มากันเพียบเลย
次のターゲットはドイツだ。
อันนี้เขาบอกว่าทางถูกบล็อกไว้แล้วนะครับผม โอเค เขาบอกว่าให้หัวหน้าหนีไปครับเนี่ย แต่ว่าหัวหน้าไม่หนีครับ จะกัดฟันสู้ครับผม โอเค จัดไป อันนี้เอาไงดีเนี่ย ถ้าเกิดผมจำไม่ผิด ผมสามารถเจ้าเจคนเนี้ยโจมตีหินให้มันกลิ้งมาทับไอ้พวกนี้ได้ งั้นต้องตีตัวที่ไม่โดนทับ คือไอ้ตัวนี้ ตีทีเดียวแตกไหม แตกครับผม โอเค เรียบร้อย เมื่อกี้โดนกัดไงเสียเลือด
ぼーっとしてんじゃないよ。
โอเค เจ๊ผมขาวมา ใช้ skill แรกได้นะครับผลักหินนะครับ เนื้อเรื่องผมขอข้ามเลยแล้วกันนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวบางคนบอกว่าเดี๋ยว spoil อีกไม่ได้อยาก spoil นะ <laughs> บางทีมันพูดประกอบ สิ่งที่เราเห็นอยู่ในขณะนั้นไง ไม่ได้จงใจจะ spoil นะ โอเค เรียบร้อยครับผม
まあまあかな。
ฟันหินกลิ้งไปอย่างที่เห็นนะฮะ คราวนี้เจ๊เอาไงดี เดินมาหยุดตรงนี้ก่อนกันแล้วกันเนาะ เพราะว่าถ้าเกิดเข้าสีม่วงเดี๋ยวโดนโจมตี
ぼーっとしてんじゃないよ。
เจ๊นี่ก็กระดกเหล้ากระดกเบียร์ตลอดเวลาเลยครับผม ก็ดีเหมือนกันนะ เลือด regen ได้ตลอด
了解。
รอดแล้วครับ นักธนูด้านล่าง
次のターゲットはドイツだ。
ยิงไปเลยครับ โอเค ทีเดียวแตกแบบนี้สบายสบายครับผม
これが代償ってやつだ。
ชาวบ้านก็หนีไปได้ครับ โอ้กำลังเสริมมาเพียบเลย รู้สึกถ้าเกิดผมจำไม่ผิดเนี่ย มันจะมีคนบงการพวกหมาป่าพวกนี้อยู่นะ ไม่ใช่หมาป่าที่มันมาจู่โจมเราเองอะ่ะ มันเหมือนโดนคนบงการมาอีกทีนึง โอเค อันนี้เจ๊เดินมานี่เลยแล้วกันครับ เดี๋ยวเจ๊ไม่ได้ตีสักทีครับ สวนเลย นี่ครับ กระดกเหล้าแล้วถีบสวนเป็นไง โคตรชอบอย่างชอบเอาตัวสุดท้ายแล้วเหรอ
次のターゲットはドイツだ。
งั้นก็จบแล้วสิ ก็อย่างที่เห็นนะครับว่าภารกิจมันก็มีความหลากหลายกันไปเนาะแล้วแต่ด่านสำหรับคนที่เข้าร่วมภารกิจนะครับก็จะได้รับทั้ง EXP แล้วก็จะสูญเสียพลังงานด้วยนะครับ
なんでもねえ。俺がいるからには当然の結果ってことだ。
พลังงานก็เดี๋ยวไปฟื้นได้ที่เมืองอะเนาะ และในบางภารกิจเราจะได้รับไอเทมมาให้เราเลือก skill ด้วยนะครับ ว่าเราจะเอา skill เพิ่มความสามารถให้ใคร ก็แนะนำว่าตัวไหนเราใช้บ่อยอะอัพให้คนนั้นไปก่อนนั่นเองครับ ทีนี้เรามาดูระบบเมืองดีกว่าว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง อันแรกเลยครับ Training Ground ตรงนี้ก็คือการเอาทหารไปฝึกฝนนั่นเองนะครับ แต่ว่าไม่สามารถเอาตัวละครที่เพิ่งไปสู้รบเมื่อกี้มาได้นะครับ คือเหมือนกับเขาไปรบไงกำลังเดินทางกลับนะครับผมงั้นก็ต้องเลือกคนอื่นครับ อย่างเช่นคนนี้ก็แล้วกันเลือกไปเลย แล้วเขาก็จะมีให้เลือกด้วยว่าจะฝึกแบบไหน เช่น ฝึก EXP ก็คือได้รับ EXP นั่นแหละตรงๆ แล้วก็จะเสียเวลาไป 2 อาทิตย์อย่างนี้ แล้วก็อันนี้ครับ skill training ก็จะสุ่มๆกันไปว่าจะได้ skill อะไรมา อันนี้จะเสียเวลา1 week หรือว่า 1 สัปดาห์ ส่วนอันนี้คือตัวอย่างเวลาที่ฝึกเสร็จแล้วนะครับ เขาจะให้เราเลือก1ใน 3 ท่านะ ก็อ่านให้ดีก่อนที่จะเลือกกันแล้วกันนะครับ ส่วนอันต่อมานะครับก็จะต้องได้ item มาก่อนนะ item เนี่ยมันเป็นคัมภีร์ที่เรามีโอกาสได้จากการไปต่อสู้ด้วยนะครับ ก็เอามาเสริมพลังให้กับคนคนนี้ได้ ส่วนอีกอันหนึ่งที่ผมมีคือทำให้ Max HP เพิ่มขึ้น 20%แล้วก็เวลาที่ได้รับผล heal อ่ะก็จะ heal ได้แรงขึ้นอีก 20%ด้วย ในกรณีนี้ผมคิดว่าเราเอาไปฝึก skill ก่อนดีกว่าเนาะ เพราะว่าคนนี้เขาเก่งโดยพื้นฐานอยู่แล้วไง เดี๋ยวถ้าเกิดยังไม่ได้ไปสู้อีกเดี๋ยวค่อยมาอัพ EXP ทีหลังนะครับ งั้นก็เอาไปฝึกเลยครับ เสียตังค์200 ส่วนอันต่อมาเป็น Haven นะครับ อันนี้ก็เอาไว้ฟื้นฟูพลังงานนั่นแหละครับ เวลาที่ตัวละครเราไปต่อสู้หรือไปทำอะไรก็แล้วแต่มันจะเสียพลังงานใช่ไหมล่ะ นั่นแหละเราก็เอามาพักผ่อนได้ แต่อันนี้ก็เหมือนกันครับ ตัวละครไหนที่ไปสู้รบไปฝึกฝนอะไรเงี้ย ก็ไม่สามารถที่จะเอามาใช้ได้ใน turn นี้นะครับ ต้องไปใช้ใน turn หน้า ส่วนต่อมาคือร้านตีเหล็กนั่นเองนะครับผมที่นี่เนี่ยก็สามารถทำได้หลายอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นการ craft ของจาก blueprint นะครับ อันนี้ก็ต้องไปลุยเนื้อเรื่องมาก่อนเนาะให้มันได้ blueprint มาก่อนนะครับ แล้วก็จะมี common gear อันนี้แค่หาของครบก็สามารถที่จะ craft ขึ้นมาได้แล้ว ของ 2 อย่างนี้ก็ได้จากการทำ quest นั่นแหละ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นเหล็กอันเนี้ยมันสามารถเอามาแปรรูปได้นะครับ นี่ไงนี่ไงเห็นไหมอ่ะเดี๋ยวผมแปรรูปเลยกันแล้วกันนะครับโอเค อันนี้ต้องรอ 3 อาทิตย์นะครับถึงจะแปรรูปเสร็จ ส่วนต่อมาก็จะเป็นโรงเตี๊ยมนั่นเองนะครับ ที่นี่เนี่ยจะมีทหารให้เราสามารถจ้างเพิ่มเติมได้ด้วยนะครับ ถ้ามีตังค์นะครับ และมีตัวละครที่ต้องการก็จัดไปซื้อได้เลย ส่วนต่อมานะครับเป็นเวิร์กช็อปของน้องแมวนะครับ อันนี้เอาไว้ทำการวิจัยและพัฒนา tactic เพิ่มเติมในการเล่นนั่นเองนะครับ อย่างเช่นอันนี้ครับโจมตี 200 ใส่เป้าหมายที่เราเลือกได้เลย แต่ของผมยังไม่พอไงก็เลยยังไม่สามารถที่จะมาวิจัยได้นะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วตัวเกมเนี่ยเขาก็จะมีเบื้องต้นมาให้อยู่แล้ว เช่นอันนี้ครับ Neighbor Win อันนี้คือมีมาให้ตั้งแต่น้องคนนี้เขาปรากฏตัวออกมาเลยนะครับ ถ้าเกิดท่านผู้ชมสังเกตดีๆก่อนลงไปต่อสู้ครับ ด้านขวาเขาจะมีให้เราเลือกพวก skill แล้วก็ tactics ต่างๆด้วยนะครับ แต่ผมยังไม่มีไง ก็เลยมีแค่อันนี้อันเดียวเลยแหละที่เป็นน้องกระต่าย ส่วนอันต่อมา Town Square อันนี้ก็เป็นเมืองของชาวบ้านนั่นแหละครับ หลักๆ แล้วไม่ค่อยมีอะไรยกเว้นบาง quest นะครับเขาจะให้เรามาคุยกับ NPC ที่อยู่ในเมืองก่อนไปต่อนู่นนั่นนี่ครับ อีกส่วนหนึ่งจะอยู่ด้านซ้ายล่างครับ Hill of Convallaria ครับ อันนี้ก็เอาไว้ใช้ในการเดินเล่น แล้วก็ดูบรรยากาศนู่นนั่นนี่ครับ อีกหน่อยคงมี quest แหละ เพราะว่าผมเห็นใน teaser ทีนี้เมื่อท่านผู้ชมทำทุกอย่างครบแล้วเนี่ยก็ใช้คำสั่ง next week ได้เลยด้านขวาล่างนะครับมันก็จะขึ้นสู่สัปดาห์ถัดไปนั่นเองนะครับคราวนี้ท่านผู้ชมก็เล่นเหมือนเดิมเลยทำเหมือนเดิมไปได้เลยเรื่อยๆจนกว่าชีวิตจะหาไม่หรือว่าจนกว่าจะเบื่อกันไปข้างเนาะส่วนถ้าเกิดท่านผู้ชมอยากจะออกไปทำอย่างอื่นนะครับออกได้ตลอดเลยนะดูด้านขวาบนเห็นป่ะมันจะมีประตูวาร์ปคือออกไปได้ตลอดเลยแล้วเขาก็จะ save progress ไว้ให้ด้วยว่าเราเล่นถึงสัปดาห์ที่เท่าไหร่ส่วนการต่อสู้อีกรูปแบบหนึ่งนะครับมันจะเป็น dungeon ประจำวันนั่นแหละครับเอาไว้ฟาร์มหาทรัพยากรต่างๆนะครับมีฟาร์ม EXP ด้วยนะครับฟาร์มพวกของเลื่อน rank อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็จะมีพวกแบบไต่หอคอยด้วยนะครับส่วน arena จำไม่ได้เหมือนกันว่ามีหรือเปล่า ส่วนเสริมอื่นๆของเกมนี้นะครับมีเรื่องของการตกแต่งห้องด้วยนะครับอันนี้ต้องเล่นไปสักระยะหนึ่งนะครับผมเขาจะมีการแจกเฟอร์นิเจอร์มาให้เอ่ยอะไรเอ่ยนะครับก็นั่นแหละแล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลเลยครับจะเอาอะไรไปไว้ตรงไหน เอาล่ะคราวนี้เรามาว่าด้วยเรื่องของการเปิดกาชาปองกันบ้างดีกว่ามาถึงแนะนำให้เปิดตู้แรกก่อนเลยครับเพราะว่ามันเป็นตู้มือใหม่ไงเปิด30ใบเนี่ยเราจะได้รับ5ดาวแน่นอนก็แล้วแต่ว่าจะได้ใครนะครับส่วนตัวผมเล็งคนนี้กับคนนี้ไว้นะฮะโอเคอ่ะเปิดเลยก็แล้วกันครับไม่พูดมากทำเพลงครับผมจัดไป เฮ้ยเดี๋ยวนะ achievement เด้งขึ้นมาก่อนเลยเหรอ ไม่รู้เหมือนกันครับว่าจะได้ใครครับอันนี้เลือกการได้เอาลงประมาณไพ่ทาโร่ครับเลือกใครดี The Star แล้วกันไปอันนี้ก็ล่างมาด้านล่างก็แช่ไปแป๊บหนึ่งนะครับคราวนี้ก็มาลุ้นกันอีกทีนะครับว่าจะได้ใครบ้างครับโอเคคนแรกครับระดับ epic ครับสีทองใช้ได้ครับสีทองก็ใช้ได้ละอันนี้สีเงินเนาะดูด้านซ้ายล่างได้นะครับมีบอกนะครับว่าสีอะไรเนาะ อันนี้ก็สีเงินนะครับ สีทองแดงอันนี้คือต่ำสุดเลย common อันนี้ก็สีเงิน อันนี้ก็สีเงิน สีทองแดง สีเงิน สีทองแดง สีเงิน โอเคตามสภาพครับผมอันนี้คือมีสีทองใบหนึ่งเนาะ งั้นก็เปิดต่อเลยกันแล้วกันนะครับคราวนี้เอาเป็น The World แล้วกันครับไหนๆก็มาเป็นใบแรกแล้ว The World ครับผมไป มีสีอะไรบ้างครับดูรอบนี้สีทองแดงมาก่อนเลยครับ common นะฮะอันนี้สีเงิน สีทองแดง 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 <laughs> โอ้ยตายแล้วนี่ก็ทองแดงเฮ้ยมีดาวตกแบบนี้โอ้โหสีทองมาครับผม อยากได้สีลุงอะเอาจริงๆ หน้าตู้ที่เราเห็นเมื่อกี้คือพวกสีลุงนะแต่ก็ยังว่าแหละปกติแล้วตู้มือใหม่มันมีโควต้าให้เปิดเท่าไหร่ส่วนใหญ่เราจะได้ตามโควต้าเป๊ะเลยอย่างเช่นอันนี้30รอบก็จะได้ที่30 roll นั่นแหละงั้นเปิดต่ออีกรอบนึงเลยก็แล้วกันครับรอบนี้เนี่ยเราได้แน่นอนนะครับผมก็เดี๋ยวเอาเป็นนี่แล้วกัน The Hermit นะครับผมไป บรรยากาศก็จะแตกต่างอย่างเห็นได้ชัดเลยครับคือมันจะเป็นสีรุ้งเห็นไหมอ้าวลุ้นไปทีละคนครับ ดาวตกมาก่อนสีทองมาก่อนเลยครับผมโอเค อันนี้ก็สีทองแดงเนาะ นี่ก็สีเงิน สีทองแดง สีเงิน สีทองแดง เอ้ยอันนี้แหละอันนี้แหละอ้าวสีทองเหรอโอ้ยแสดงว่ามีสีรุ้งอีกหนึ่งใบ อันนี้ก็สีเงิน นี่แหละครับผมน่าจะใช่ใบนี้เอายังไม่ถึงอีกโอ้โหได้สีทองหลายใบครับรอบนี้อันนี้ล่ะ โอเคสีรุ้งจะเป็นแบบนี้นะฮะอลังการกว่ากันเยอะ
堂々たる気概、
โอเคครับก็ได้เซเวียมาครับไม่ได้ตัวที่เราอยากได้ไม่เป็นไรครับก็เอาไว้ก่อนกันละกัน
勇敢に戦う熱い血潮、犠牲を恐れぬ精神、それら全てを備えてこそ。
สรุปเลยรอบที่30นี้ถือว่าใช้ได้เลยครับมีสีทองทั้ง3ใบแล้วก็สีรุ้ง1ใบพอเปิดตู้เมื่อกี้ไปแล้วตู้มันจะหายไปเลยนะก็ไปเปิดตู้ต่อไปกันดีกว่านะครับซึ่งมันมีอยู่ทั้งหมด5ตู้ด้วยกันนะครับเอาที่เป็นไฮไลท์ก่อนเลยคือ3ตู้แรกอันนี้แนะนำเลยใครอยากได้สายแทงโหดๆสวยๆคนนี้เลยครับเปิดหาให้ได้นะครับส่วนตู้ที่2นะครับจะมี2คนใช่ป่ะคนนี้เป็น Assassin นะครับก็ล่องหนได้อะไรได้ด้วยนะครับและก็ถ้าจะไม่ผิดเนี่ยน้องเขามี costume อยู่ใน Battle Pass ประจำซีซั่นนี้ด้วยถ้าเกิดใครชอบ Assassin ก็ลองเปิดหาน้องคนนี้ดูส่วนอีกคนนึงนะครับจะเป็นนักเวทนะครับ skill ก็อาณาเขตค่อนข้างกว้างเลยครับแล้วก็มี skill heal ด้วยนะครับ ส่วนอีกตู้หนึ่งนะครับใครอยากได้สาย heal แนะนำเลยเจ๊คนนี้ซาแมนต้านะครับ heal ได้โจมตีได้เป็นนักบวชศักดิ์สิทธิ์ที่แท้ true เลยส่วนคนต่อมาแดนเทเลียนนะครับใครอยากได้ DPS ครับคนนี้แนะนำครับเพราะว่าเขาเนี่ยโจมตีค่อนข้างรุนแรงและใช้ได้ทั้งการโจมตีกายภาพและเวทมนต์ด้วยตัวคนเดียวเลยนะคือเขามี2ดาบไงดาบหนึ่งเป็นดาบเวทอีกดาบหนึ่งเป็นดาบกายภาพและยังมี skill หนึ่งที่ทำให้ศัตรูไม่สามารถ heal ตัวเองได้ด้วยนะเรียกได้ว่าโหดเอาเรื่องส่วนตู้ที่4อันนี้เป็นตู้ทั่วไปนะครับก็ไม่ได้มีการ pick up ใครเป็นพิเศษและตู้ที่5ก็จะเป็นตู้อาวุธนั่นเองนะครับส่วนตัวผมอยากเปิดตู้นี้นะแต่ว่า ID เนี้ยผมดันได้ตัวละครสายโจมตีระยะประชิดไปแล้วไงก็เลยคิดว่ามาตู้นี้ดีกว่าหาเจซามันต้าดีกว่านะครับถ้าไม่ได้ก็ได้ดันเทเลียนมาก็ยังโอเคนะครับอันนี้เปิดเลยก็แล้วกันนะครับผมจัดไปอันนี้ตั๋วไม่พอครับใช้150ตั๋วในการแลก1ใบเนาะจัดเลยอุ้ยเดี๋ยวนะ achievement เด้งแบบนี้อย่าบอกนะว่ามีของดีอ่ะไม่รู้เหมือนกันครับรอบนี้เอา The Sun เลยกันแล้วกันครับมาลุ้นๆกันไปมีของดีเปล่า มันไม่ใช่สีลุงอ่ะคิดว่าไม่น่ามีของดีมั้ง skip เลยแล้วกันมา มี rank R คนหนึ่งเป็นคนใหม่ อีกคนนึงอ่ะคนใหม่เหมือนกัน เฮ้ย โอ้ตกใจหมดเลย <laughs> ตกใจหมดเลยนึกว่าจะแบบสีรุ้งโผล่มาไม่ใช่ไม่ใช่โอ้ตกใจหมดและไอ้คำว่า skip ของเขานะมัน skip จริงแต่มัน skip แค่คนที่เราเคยรู้จักแล้วไงคนไหนยังไม่รู้จักเขาก็จะมาแนะนำตัวตลอด สำหรับ rate กาชาปองเกมนี้นะครับถ้าเป็นระดับ Legendary เลยก็คืออยู่ที่ 2% นะครับสีทองก็ 20% เนาะสีเงิน 40 แล้วก็ common 38 นั่นเองนะครับและเกมนี้จะการันตีทุก 180 roll นะครับเขาบอกว่าจะการันตีได้ตัวนี้เลยนะแต่ว่าทุกครั้งที่เราได้รับตัวละครระดับ Legendary อ่ะจะมีโอกาส 50% ได้น้องเขานั่นเองครับส่วนตู้ที่มี2คนอยู่ในตู้เดียวกันเนี่ยเขาก็จะปรับ rate เป็น 75%นะครับซึ่งอันเนี้ยผมเดาเอาเองนะว่าเขาแบ่งกันนะไอ้ 75%เนี่ย 25%ก็น่าจะเป็นที่อยู่ในระดับ Legendary นั่นแหละโอเคทีนี้เรามาอัปเกรดตัวละครกันบ้างดีกว่าครับเดี๋ยวสาธิตคนนี้กันละกันครับเนื่องจากว่าตัวเกมแจกน้องคนนี้มาให้เยอะเหมือนกันนะก็ดูด้านซ้ายได้เลยครับอันนี้จะเป็นเรื่องของเลเวลนั่นเองนะครับผมก็จะอัปเกรดได้ไม่เกินเลเวล ID ของเราครับและเดี๋ยวพอเราอัปเกรดไปสักระยะหนึ่งถ้าจะไม่ผิดนะเลเวล20มันจะอัพต่อไม่ได้มันจะให้เราไปทำการเลื่อน rank ก่อนนะครับที่อยู่ข้างๆกันนี่แหละคือการอัพ rank เนี่ยท่านผู้ชมจะต้องมาเลือกด้วยนะครับว่าอยากจะได้ skill ของฝั่งไหนครับไม่ใช่เป็นการเลือกอาชีพนะถ้าเป็นอาชีพคือเราจะเลือกได้แค่ฝั่งเดียวใช่ป่ะแต่เกมเนี้ยคือถ้าเกิดฝั่งนี้คุณไม่ชอบคุณเลือกอีกฝั่งหนึ่งก็ได้แล้วทุกตัวละครก็จะเป็นแบบนี้หมดครับถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมเจอตัวละครอื่นของผู้เล่นอื่นเนี่ยอาจจะไม่ได้มีความสามารถแบบเดียวกันเป๊ะๆก็ได้พอเราอัพ rank เสร็จแล้วใช่ไหมครับได้ skill มาใหม่แล้วก็อย่าลืมมาติดตั้งที่บริเวณด้านขวาล่างด้วยนะครับเราจะติดตั้งได้สูงสุดทั้งหมด5 skill ด้วยกันนะครับผมส่วนการเลื่อนดาวก็ด้านซ้ายนะครับน่าจะเห็นแวบๆเนาะก็น้องคนนี้ขึ้น3ดาวเล่นแป๊บเดียวเองเกมแจกมาเยอะเหลือเกิน ส่วนด้านขวาเนี่ยก็จะมีเรื่องของการติดตั้งอุปกรณ์ด้วยกดแค่นี้เลยก็ได้ครับจะติดตั้งเลยส่วนนี้ก็คือการถอดนั่นเองนะครับแล้วพวกอุปกรณ์เนี่ยเราสามารถอัปเกรดได้ด้วยนะครับมันจะมีอยู่3อันด้วยกันอันแรกเนี่ยก็คือการอัปเกรดเลเวลก็ใช้ตังกับเศษเกลือเรียกว่าเศษเกลือได้ไหมเนี่ยช่างมันแล้วกันส่วนอีกอันนึงคือการเลื่อนดาวนั่นเองครับอันนี้เราจะต้องหาอุปกรณ์ซ้ำมาทำการเลื่อนส่วนอีกอันนึงจำไม่ได้แฮะถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นเรื่องของการเจาะรูแล้วก็ใส่พวกรูละมั้งถ้าผิดขออภัยด้วยครับส่วนกิจกรรมที่น่าสนใจในช่วงนี้ครับดูด้านล่างก็ได้มันจะมีคำสั่งอีเวนต์อยู่ใช่ไหมเข้ามาแล้วจะเจอน้องหัวชมพูก่อนเลยครับคือทุกครั้งที่ท่านผู้ชมไปทำ quest รายวันมานะครับไม่ว่าจะเป็นการ login นะครับแล้วก็การผจญภัยต่างๆที่ใช้พลังงานนะครับเอาให้ถึง300แต้มนะฮะเราก็จะได้รับตั๋วมาพอได้รับตั๋วมาแล้วก็มาสุ่มได้ที่ตรงนี้นะครับมันก็จะสุ่มๆกันไปว่าจะได้อะไรถ้าเกิดแจ็คพอตก็จะได้ costume ของน้องแมวนะครับนี่คือน้องแมวนะที่มีอยู่ในตู้กาชาปองช่วงนี้นี่เองนะครับเป็น costume ของน้องเขาส่วนกิจกรรมที่2นะครับอันนี้คือจะแจกตั๋วทุกๆ10เลเวลครับก็ให้เราฟรีๆเลย30ใบนะครับแต่กว่าจะเลเวล30นี่เล่นนานอยู่นะกิจกรรมต่อมาก็เป็นรางวัล login นะครับวันที่3เดี๋ยวจะได้นักธนูมาแบบฟรีๆใช่ป่ะไอ้นี่คือนักธนูเนาะถ้าผมจะไม่ผิดกิจกรรมต่อมาครับอันนี้คือเขาจะแจกเพชรแล้วก็ของรางวัลให้เราเป็นจำนวนมากครับแต่ว่าต้องทำ quest ตามที่กำหนดก่อนนะครับเช่นให้ไปเปิดกาชาปองให้ไปผ่าน quest ให้จัดการศัตรูอะไรแบบนั้นนะครับส่วนนั้นต่อมาเนี่ยเขาให้ไปติดตามทางโซเชียลต่างๆก็จะได้รับเพชรเพิ่มเติมด้วยจะได้ไปเปิดกาชาปองกันต่อเนาะและสุดท้ายครับเขาบอกว่าให้เราทำการเชื่อมต่อ ID หรือว่า login เอาไว้นั่นแหละจะได้รับเพชรเพิ่มอีก100เม็ดส่วน season pass ที่ผมพูดถึงก่อนหน้านี้ครับให้ดูด้านซ้ายบนอ่ะมันจะมีคำสั่ง Cold Afternoon อยู่อันนี้ก็จะเหมือนเกมอื่นเลยคือเขาจะมี quest ให้เราทำเป็นรายวันเป็นประจำ season นู่นนั่นนี่ใช่ไหมนั่นแหละทำเสร็จปั๊บจะได้รับแต้มมาเมื่อแต้มถึงปุ๊บก็ได้รับรางวัลเพิ่มเติมกันไปถ้าเกิดคนจ่ายตังค์เนี่ยก็จะได้รับ costume เพิ่มเติมไปด้วยได้รับ item เพิ่มเติมไปด้วยอีกเพียบเลยส่วนสายฟรีเนี่ยก็จะได้รับแค่ของรางวัลที่อยู่ด้านขวาเท่านั้นส่วน Battle Pass อาวุธก็มีนะอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลกันเลยครับอันนี้ก็ไม่ได้แตกต่างอะไรจากเมื่อกี้นะครับสายเปย์ก็จะได้รับรางวัลเยอะกว่าคนที่ไม่ได้เติมเงินเท่านั้นเอง ส่วนอีกอันหนึงที่ข้ามมาอันนี้มันจะเป็นเหมือนกับภารกิจที่เราจะต้องทำอยู่แล้วครับเล่นไปตามเนื้อเรื่องอัปเกรดตัวละครนู่นนั่นเนี่ยอะไรแบบนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราทำครบทุกอย่างแล้วเนี่ยเราจะได้รับไอเทมต่างๆตัวละครและอาวุธเป็นจำนวนมากเลยครับ3คนนี้คือเราเห็นกันในเนื้อเรื่องอยู่แล้วครับเราจะได้มาใช้ฟรีๆแน่นอนครับเอาละก่อนจากลากันไปครับเราไปดูการตั้งค่ากันบ้างดีกว่าอยู่ด้านซ้ายบนนั่นเองครับแตะขึ้นไปได้เลยครับแล้วก็ด้านขวาบนนะครับที่เป็นรูปฟันเฟืองนั่นแหละครับเข้ามาแล้วจะเจอเกี่ยวกับ Account หรือ ID เราก่อนนะครับอันแรกสุดเลยเนี่ยก็คือเรื่องของการ sync หรือว่าผูก ID ถ้าเกิดใครเล่นแบบ guest มาก็เข้ามาที่เนี่ยครับมันจะมีให้เราทำการผูก ID นู่นนั่นนี่เนาะส่วนคนที่เปิดกระชับปองเกลือก็มาลบได้ที่นี่เช่นเดียวกันนะจ๊ะส่วนต่อมาคือ Item Code นั่นเองใครมีก็แวะเวียนมาบอกหน่อยกันละกันถ้ามีเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้ละกันเนาะแล้วก็ด้านล่างเผื่ออยากจะไปเล่น ID อื่นไงก็จัดไปเต็มที่นะครับส่วนด้านซ้ายก็เสียงเนาะจริงๆเขามีให้เลือกแต่แรกแล้วว่าอยากจะฟังเสียงอะไรนะครับผมก็เลือกฟังเสียงญี่ปุ่นเนาะแล้วก็กราฟิกนะครับอันนี้ผมปรับสูงสุดเท่าที่เป็นไปได้แล้วแต่ว่าผมเล่นใน PC ไงมันจะมีขนาดหน้าจอนู่นนั่นนี่ให้ปรับด้วย ส่วนคนที่เล่นใน PC นะครับสามารถใช้จอยเล่นได้แล้วก็ดูได้ด้วยนะกดปุ่มไหนทำอะไรได้บ้างนะครับแต่ว่ามันเปลี่ยนปุ่มไม่ได้นะถ้าจะเปลี่ยนจริงๆเนี่ยคงต้องเปิด Steam Overlay แล้วก็เลือกโหมด Controller แล้วก็ไปปรับกันเอาเองนะครับอยากจะให้ปุ่มไหนมันเป็นอะไรก็ปรับกันเอาเองได้เลยเนาะ